สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้จะตรงกับตัวอย่างที่ 9 ใน Worksheet นะครับ ตัวอย่างนี้เขาให้เราหาขนาดของประจุทรงกลมแต่ละลูกนะครับ จากรูปนะครับเราพบว่าประจุทรงกลมนี้ออกแรงไฟฟ้ากระทำซึ่งกันและกันทำให้มันเบนออกจากเส้นปกติด้วยมุมเซตานะครับ ทรงกลมมีมวล m นะครับ และกำหนดระยะจากเส้นประจนถึงประจุอยู่คือ A นะครับ ซึ่ง A ตัวนี้นะครับเราสามารถเขียนได้จากความสัมพันธ์ของมุมและก็ความยาวนะครับ A ก็จะมีค่าเท่ากับ L sin เซตาหาตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เอาละนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือให้เราดูว่ามีแรงอะไรบ้างที่ทำกับประจุนะครับ อันดับแรกเลยก็มีแรง mg มีอะไรอีกครับ มีแรงตึงเชือก T หมดหรือยังครับ ยังครับ ยังมีแรงไฟฟ้าที่กระทำกับประจุนะครับ เนื่องจากประจุฝั่งนี้กระทำกับประจุฝั่งนี้นะครับ ให้สัญลักษณ์เป็น F ห้อย E ต่อมาให้เราเขียนแกน x แกน y ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอาแรงทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ในแนวแกน x แกน y เข้าแกน x แกน y ซะนะครับ อันนี้ให้เป็นมุมเซตา ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีเพียงแรงเดียวที่ไม่อยู่ในแนวแกน x แกน y ก็คือแรงตึงเชือก แตกแรงซะ อันนี้ลงมาแกน x ก็จะได้เป็น t sin เซตาขึ้นไปข้างบนได้เป็น t sin โทษที t cos เซตานะครับ มีอยู่ด้วยกัน 4 แรงนะครับ ต่อมาให้เราเขียนแรงรับในแต่ละแกนครับ ซิกมา fx นะครับ เนื่องจากว่าประจุอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ ไม่มีการเคลื่อนที่ขึ้นหรือว่าเคลื่อนที่ลงหรือว่าไปทางซ้ายไปทางขวานะครับ ซิกมา fx ของเราจึงเท่ากับ0นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับดูครับว่าแกน x มีอะไรบ้างครับ มี t sin เซตาแล้วก็ลบกับ fe ซิกมา fy ก็มีค่าเท่ากับ0เช่นเดียวกัน ซึ่งมีค่าเท่ากับ t cos เซตาลบกับ mg นะครับ ให้สมการนี้เป็นสมการที่ 1 นี่เป็นสมการที่2นะครับ จากการพิจารณาคร่าวๆเราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะกำจัดตัว t ได้นะครับโดยการเอาสมการที่ 1 ตั้ง แล้วก็หารด้วยสมการที่2นะครับ เมื่อหารเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น tan เซตานะครับอันนี้หารกันก็เป็น Fe ส่วนด้วย mg มีเครื่องหมายลบย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เท่ากับ Fe ส่วนด้วย mg นะครับ จัดรูปใหม่นิดนึงนะครับได้ Fe เท่ากับ mg tan เซตา เอาละนะครับถึงจุดนี้นะครับเราก็สามารถหาขนาดของ แรงไฟฟ้าได้นะครับโดยการแทนค่าตัวแปรต่างๆที่โจทย์กำหนดให้ลงมานะครับ เอาละแทนค่านิดนึงนะครับมวลเท่าไหร่ครับ3คูณ10กำลังลบ2กิโลกรัม G 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองแทนเซตาก็คือมุมนะครับ5องศา เอาล่ะกดเครื่องคิดเลขก็จะได้ แรงไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ 2.6 คูณ10กำลังลบ2 นิวตัน นะครับถึงจุดนี้นะครับ เราจะยังไม่ได้ทราบค่า Q นะครับเราได้แค่ แรงนะครับ แต่เราจะใช้ความสัมพันธ์ของกฎของคูลอม นะครับซึ่ง Fe ตัวนี้นะครับ มันก็มีค่าเท่ากับ Fe เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วนด้วย R กำลังสองนะครับ กลับมาดูจากรูปนะครับว่า R กำลังสองของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับตอนแรกผมเขียนเป็น A ใช่ไหมครับ R ก็คือระยะห่างระหว่างประจุทั้ง2ตัวซึ่งมันก็น่าจะเท่ากับ 2A A เดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ L เชือกยาว 0.15 เมตรนะครับแล้วก็มุม 5 องศาไซน์ 5 อันนี้กดเครื่องคิดเลขแล้วได้ออกมาเท่ากับ 0.013 เมตร เนื่องจากว่ามัน 2A นะครับ ก็เลยได้เป็นเท่ากับ 2 เท่าของ 0.013 เมตรซึ่งมันก็คือ 0.026 เมตร นะครับนี่คือ R ของเรานะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็แทนค่า Fe นะครับที่เราได้เมื่อกี้นะครับก็คือ 2.6 คูณ 10 กำลังลบ2นะครับแทนค่า K นะครับแล้วก็แทนค่า R นี้ด้วยนะครับ แทนตัวนี้ทราบแล้วทราบแล้วทราบแล้วเหลือแค่ Q นะครับ Q คูณ Q ก็คือ Q กำลังสองเราก็จะได้ค่าของ ประจุออกมานะครับ เอาละ งั้นแทนค่ากันไปเลยแล้วกันนะครับ เขียนสมการใหม่นิดนึงนะครับ ย้ายข้างฝั่งนี้ผมก็จะได้เป็น Q กำลังสองมีค่าเท่ากับ Fe R กำลังสองส่วนด้วย K ค่า K โอเคแทนค่าลงไปครับ Fe หามาแล้วเมื่อกี้ได้ 2.6 คูณ 10 กำลัง ลบ2นิวตันนะครับ R คือ 0.026 เมตร ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วยค่า K โดยประมาณนะครับ 9.0 คูณ 10 กำลัง 9 นิวตัน คูณกับเมตรกำลังสอง ส่วนด้วยคูลอมกำลังสอง ทั้งหมด ไม่ได้ยกกำลังสอง <laughs> นึกว่าเป็นค่า R โอเคนี่คือค่าต่างๆที่แทนค่าลงไปนะครับเราก็จะได้ออกมาว่า Q กำลังสองนี่มีค่าเท่ากับ 1.96 คูณ 10 กำลัง ลบ15 คูลอมกำลังสองนะครับ นี่คือ Q กำลังสอง โจทย์บอกว่าอยากได้ค่า Q แต่ละตัว นะครับก็ คำตอบสุดท้ายนะครับเราพบว่า Q ตัวเดียวนะครับมีค่าเท่ากับ 4.4 คูณ 10 กำลัง ลบ8 คูลอม นะครับ ลองไปดูอีกครั้งก็ได้ครับถ้ายังไม่เข้าใจแล้วก็ลองกดเครื่องคิดเลขตามนะครับ